นักแสดงนำหลักเรื่อง แซดพาวเวอร์ นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ จากรายการปากสว่างนะครับ ผมทราบมาว่าละครเรื่อง แซดพาวเวอร์ มันจะมีเกี่ยวกับพลังพิเศษอะไรบางอย่างเยอะแยะมากมาย เล่าให้ฟังเล็กๆได้ไหมครับว่าละครเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรบ้าง
ละครเรื่องนี้นะคะเล่าเรื่องถึงกลุ่มคนธรรมดาที่เขามาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายไม่ได้ตั้งตัวอะไรเงี้ยมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาบังเอิญมาเจอกันอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้อยู่ดีๆบุคคลในนั้นมีพลังขึ้นมาแล้วเขาก็เลยเหมือนรวมตัวกันเพื่อที่จะไปช่วยเหลือสังคมอะค่ะเหมือนช่วยกันทำความดีอะไรเงี้ยแล้วในแต่ละตอนมันก็จะเป็นเล่าเรื่องถึงแต่ละเหตุการณ์ที่เขาไปเจอแล้วเขาจะช่วยยังไงอะไรเงี้ยคนดูก็จะลุ้นไปตามค่ะก็คือดูได้ทั้งครอบครัวค่ะสนุกมาก
ครับผม พูดถึงบรรยากาศที่มาบวงสรวงของเราวันนี้หน่อยไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมีละคร Workpoint ตั้ง 4 เรื่องแล้วก็มีนักแสดงเยอะแยะมากมายที่สำคัญคือแฟนคลับเยอะมากเมื่อกี้ผมไปแอบถามด้อมพี่หยิ่นมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆผมรู้สึกดีใจนะดีใจที่แฟนๆก็คือตื่นเช้ามาให้กำลังใจครับอันดับแรกเลยแล้วก็พอมาได้ร่วมงานเนี่ยรู้สึกว่างานจัดค่อนข้างอลังการมากพอสมควรแล้วก็คือมีนักแสดงที่ตั้งแต่เด็กๆเราเห็นเราก็จะเห็นเขาอยู่ในทีวีมาอยู่แล้วแล้วพอได้เห็นก็ ดีใจครับที่ครั้งหนึ่งเราได้ร่วมเฟรมกัน ครับแล้วก็นี่แหละฮะพอละครมี4เรื่องเนี่ยจริงๆแล้วทุกเรื่องอลังการหมดเลยนะเรื่องผมก็อลังการครับนี่ผมยกทัพนักแสดงนะครับมากันทั้งเรื่องเลย
นี่ <laughs> ครับผม
ครับมีเท่านี้นะ
<laughs>
เรื่องอื่นที่เขาเดินต่อแถวกันมานะคือแบบ
สองแถวอะ
โอ้เรื่องที่เขาเล่นยิ่งใหญ่แบบของผมอ่ะครบแล้วนะฮะ
ครับ
มีอายายดาวหนึ่งคนที่อย่างวันนี้ไม่ได้มาครับ
แต่เรื่องเรามีพลังไง
ทรงพลัง
ชื่อแต่ละเรื่องเขาก็อะไรนะแบบจะมีความสามพยางค์
ครับ
ครับ แซดพาวเวอร์ ครับ
นี่ เดี๋ยวให้ตัวแทนฝากละครเรื่อง แซดพาวเวอร์
ก็ฝากละครด้วยนะคะเรื่อง Sad Power นะคะก็จะมีนักแสดงมากมายเหลือเกินมากมายหลายตานะคะแล้วก็ฝากด้วยก็จะเป็นละครน่ารักน่ารักนะคะเป็นแฟนตาซีแล้วก็แบบโรแมนติกแล้วก็มี comedy ด้วยก็คือครบรสมากๆสามารถติดตามได้ทางช่อง Workpoint 23 ค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ